เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ณ โรงเรียนบ้านไร่วิทยา ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ชมรม To Be Number One ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบ เพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง และโรงเรียนคือครอบครัว ผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก ทั้งกิจกรรมโฟกซอง ดนตรีประสานใจห่างไกลยาเสพติด Cover Dance Magic Bag และค่ายคุณธรรม จัดกิจกรรมรณรงค์ใครติดยายกมือขึ้น สอดส่องดูแลและช่วยเหลือเพื่อนๆให้ห่างไกลยาเสพติด จนประสบความสำเร็จ สมาชิกทุกคนมีพื้นที่แสดงความสามารถ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในตนเอง มีเป้าหมายดำเนินชีวิต มีจิตอาสา สามารถกลับตัวเป็นผู้มีความประพฤติที่ดี และได้รับการยอมรับจากสังคมมากขึ้น รวมทั้งดำเนินกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มาเป็นเวลา สี่ ปี ให้บริการคำปรึกษา พัฒนา อี คิว อย่างครบด้าน และสร้างสรรค์งานภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมเด่น เช่น ประดิษฐ์เครื่องประดับจากผ้าทอ โมบายกระเรียง พวงกุญแจจากแป้งข้าวโพด และเพ้นกระเป๋าลดโลกร้อน โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One พร้อมพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุทัยธานี เพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจในการเลิกเสพและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One ของจังหวัด จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งดำเนินการมาแล้ว สิบเก้า ปี ภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลักได้แก่ รณรงค์ปลุกจิตสำนึกสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจและพัฒนาเครือข่าย ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้อง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นภาคภูมิใจในตนเอง พัฒนาเครือข่ายชมรมให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ปัจจุบันมีสมาชิก หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม คน มีอำเภอ To Be Number One ครบทุกอำเภอ และมีชมรม To Be Number One ครอบคลุมทั้งในชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เรือนจำ สำนักงานคุมประพฤติ โดยมีชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองฉางวิทยา เป็นชมรมรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่หนึ่ง สำหรับปีนี้อำเภอทับทันและโรงเรียนพุทธมงคลวิทยา ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดระดับประเทศในกลุ่มดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One
จะไปได้ถึง